คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ ยื่นทูลเกล้ายุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องรอนะ พระราชกฤษฎีกา โปรดเกล้าลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับว่า ยังไงนะแต่หลักการนะ ถ้ามี ผู้สนองขึ้นไปนะครับ โดยหลักการการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยก็ The King can do no wrong นะครับ ก็อำนาจเป็นของประชาชนนะครับ พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจนั้นผ่าน ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติอะไรอย่างนี้ต่างๆนะก็อ่ะ ต้องรอนะครับ ลงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบ้านเมืองเองสภาเองก็ต้อง มี เงื่อนไขต่างๆอ่ะต้องรอ กันไปรอกันมานะครับตอนนี้ การเมืองก็ติดตามเอานะ แต่ จ่ายสดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ลงคลิปก่อนนะ ไม่มีแล้วนะมันต้องสดแล้วค่ะนะคะ นะต่างๆนะคะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะคะ